อยู่กับ การขายแรงงานอยู่มาสามสิบ สามสิบกว่าปีเกิดความเบื่อหน่ายออกจากการทำงานนะครับกลับมาอยู่บ้านทำโคกหนองนาคือทางด้านพชนะครับจัดกิจกรรมอบรมนะครับ ให้เราไปเรียนรู้อบรมเพื่อกลับมาประยุกต์ใช้
นี่คือการเปลี่ยนแปลงจากแรงบันดาลใจและความเชื่อ สวนป่านาบุญ ศูนย์เรียนรู้แห่งความสุขที่เกิดจากความตั้งใจและแรงบันดาลใจ ที่จะกลับมาใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายของบุญตาสัตพันธ์ ลูกหลานชาวอำเภอแคนดง จังหวัดบุรีรัมย์
ผมนายบุญตาสัตพันธ์ แรงบันดาลใจนะครับที่ให้ผมกลับมาอยู่ บ้านนอกนะครับ ได้กลับมาทำโคกหนองนาก็คือ ในการใช้ชีวิตอยู่ ที่กรุงเทพนะครับก็ใช้ชีวิตอยู่กับการขายแรงงาน ครับอยู่มาสามสิบ สามสิบกว่าปี มันอิ่มตัวนะครับการทำงานก็คือ ไปเช้าเย็นกลับไปเช้าเย็นกลับอยู่เกิดความเบื่อหน่าย แล้วก็อีกแรงบันดาลใจหนึ่งก็คือ พ่อกับแม่นะครับก็อายุ เยอะมากแล้วนะครับผมก็ได้ตัดสินใจ นะครับลาออกจากการทำงานนะครับกลับมาอยู่บ้านถือเป็นความโชคดีของผมนะครับที่ได้ร่วมกับทางพชนะครับพัฒนาชุมชนของอำเภอแคนดงของเรานะครับได้ร่วมโครงการนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พอกลับมาปุ๊บ นะครับก็มีกิจกรรม นะครับรองรับอยู่ในร่วมภาคีเครือข่ายของอำเภอแคนดงนะครับทุกๆเดือนของเราเนี่ย จะมีการร่วมกิจกรรมเอามื้อสามัคคี นะครับก็จะวนกันทุกๆเดือนนะครับก็มีการแลกเปลี่ยนพูดคุยกันเกี่ยวกับความรู้นะครับใครมีทักษะทางด้านใดนะครับเราก็เอามาแชร์แบ่งปันประสบการณ์ แปลงโคกหนองนานะครับสวนป่านาบุญของเราเนี่ยจะมีพื้นที่ในการทำอยู่จำนวนทั้งหมดสามไร่นะครับซึ่งสามไร่ของเรานะครับก็จะแบ่งออกเป็นโซนก็จะมีโซนไม้ผลอาจจะมีสมุนไพร แซมๆบางส่วนนะครับแล้วก็จะมีไม้ป่านะครับป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างที่เราปลูกนะครับของเราก็จะมีหนองนะครับที่ไว้สำหรับเลี้ยงปลาอยู่สองบ่อใหญ่ๆจะเชื่อมต่อโดยคลองไส้ไก่อีกอย่างหนึ่งก็จะมีเป็นโคกนะครับโคกของเราก็จะมีปลูกไม้ผลไม้ป่าไม้พืชเศรษฐกิจบางส่วนนะครับเราจำลองสวนป่าของเรานะครับให้เป็นสวนเห็ดนะครับเราได้เอาเชื้อเห็ด ไม่ว่าจะเป็นเห็ดละโงกนะครับเห็ดไข่เห็ดขมนะครับหลายๆชนิดมาเพาะเชื้อในสวนของเราเนื่องจากว่าที่เราจำลองสวนป่าของเรานะครับเนื่องจากว่าพ่อกับแม่นะครับเป็นคนอชอบหาเห็ดไม่อยากให้ท่านไปไกลๆก็เลยอยากจำลองป่าแห่งนี้ นะครับให้เป็นป่าเห็ดแล้วก็ในสวนของเรานะครับก็จะมีไม้ผล นะครับไม่ว่าจะเป็นมะพร้าวมะม่วงนะครับน้อยหน่าหรือแม้แต่กระทั่งฝรั่งก็จะมีพืชผักสวนครัวที่จะลดการ ซื้อจากข้างนอกนะครับรายได้เราของเรา อาจจะมีไม่มากนะครับแต่ถ้าเราลดการซื้อกำลังซื้อนะครับมันก็สามารถที่จะ ลดรายจ่ายแล้วก็ สามารถที่เราจะพออยู่พอกิน ครับหลังจากโคกหนองนาสวนป่านาบุญย่างเข้าสู่ปีที่ที่ห้าแล้วเราก็จะมีการเอามื้อสามัคคี ช่วงที่ผ่านมานะครับก็จะมีทางทางปราชญ์ชาวบ้านนะครับเข้ามาเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นทางนักศึกษาหรือนักเรียนกศนเข้ามาเรียนรู้กิจกรรมภายในสวนของเรานะครับแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้หรือคนที่มีความรู้นะครับมาเห็นก็ให้ความรู้ความแนะนำนะครับเราก็เอามาประยุกต์ใช้กับสวนของเรานะครับอันนี้ก็คือเป็นกิจกรรมที่เป็นความภาคภูมิใจนะครับอย่างน้อยๆก็ชุมชนของเราก็ได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ครับหลังจากที่ได้มาทำโคกหนองนานะครับก็ มันมีความสุขนะครับมันอธิบายไม่ถูก ความสุขของเรานะครับคือได้อยู่กับครอบครัวนะครับได้อยู่กับพ่อกับแม่ นะครับตื่นเช้ามานะครับเห็นพ่อกับแม่เดินลง ลงชมสวนของเล็กๆน้อยๆคือตามกิจกรรมของคนแก่นะครับอย่างน้อยๆก็ได้มีกิจกรรมให้คนแก่ได้ออกกำลังกายนะครับมันก็เป็นความสุขของเรานะครับมี บรรยากาศที่ร่มรื่นนะครับมีตอนเช้ามาก็จะมีเสียงนกเสียงกานะครับคือรายได้ของเราถ้าประเมินถ้าให้ประเมินเปรียบเทียบกับความสุขนะครับมันไม่สามารถที่จะประเมินออกมาเป็นเป็นตัวเงินได้นะครับตื่นเช้ามามีกิจกรรมในสวนทำนะครับอันนั้นก็คือมันจะเป็นเป็นความสุขของเรา